ที่ขาดจริงๆเลย
คัดค้านการประกันตัว
ฮะ
นี่นะครับ
นั่นดีๆร้องอิงอิงอิงเข้าบ้าน
จากข้อมูลพบว่าผู้ตายที่ชื่อนายสุดรักเนี่ยนะครับเมื่อ5 ปีก่อนเนี่ยเคยก่อเหตุใช้มีดพร้าเนี่ยฟันพี่ชายเสียชีวิตมาแล้วด้วยนะครับ
ใครเข้ามาทำอะไร ช่าง AS เข้ามาทำอะไรวะเขามาซ่อมเสา
อันนี้ก็
AS หรือเปล่า
เป็นเรื่องของ
เฮ้ยพี่เดว
ทะเลาะเบาะแว้งกัน
ดูหางตกไง
มาที่อีกเรื่องหนึ่งอันนี้อุบัติเหตุ
หางกลัว เอาหลบไหนดีวะโอ๊ยมาแล้วมาแล้วนู่นนู่นว้ายมาแล้วแม่กลัวแม่กลัว
เกิดขึ้นเนื่องจากหลับใน มีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยขับรถบรรทุกน้ำมัน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแม่กลัว
ในรถมีน้ำมันบรรทุกมาทั้งหมดเนี่ยเกือบ 50,000 ลิตรแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุ
มันขี้ขาด อีกตึก โอ๊ยเอาไงดีโอ๊ยแม่แม่โอ๊ยโอ๊ยพี่เทวกลัวโอ๊ยมด
อยู่ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่บริเวณถนนมิตรภาพอุดร
มด เอาโอ๊ยมาแล้วนะมาโอ้มาแล้ว
เข้าตัวเมือง หนองคายก่อนถึงด่านตรวจหนองสองห้อง รถบรรทุกน้ำมันเบนซิน
เอาแม่เอาผ้าบังมาให้แม่เอาผ้าบังมาให้
มีปริมาณน้ำมันเนี่ยประมาณ
ขึ้นแม่ไป
46,000 ลิตรนะครับของบริษัทเดือนสวรรค์ประเทศไทยจำกัดพลิกตะแคงที่ร่องกลางถนนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบไป
ขึ้นข้างบนอีก สุดยอดความขี้ขาดเลย กลัวบันไดกลัวเสียงฟ้าเอ๊ะ
ถอดน้ำมัน ออกจากตัวถังรถให้ได้มากที่สุดแล้วก็ฉีดน้ำ
กลัว เอาหลบให้ดีหลบให้ดีเร็วๆเขามาแล้วนะ
ไว้เป็นระยะเนื่องจากอากาศร้อนเกรงจะเกิดประกายไฟ
เขามาแล้วโอ๊ยมาแล้ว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 มาแล้ว
ตำรวจควบคุมนายสมบูรณ์ คำบอลอายุ 45 ปีราชการบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถรับน้ำมันเบนซินมาจากโรงกลั่นแห่งที่ระยองเพื่อนำส่งลูกค้าตามคำสั่งซื้อที่สปป.ลาว
โอ้ หลบหลังแม่แล้วหลบหลังแม่โอ้ โอ้นั่งลงนั่งลงไม่กลัวไม่กลัวแม่อยู่ กลัวทำไม
เดินทางมา ถึงที่เกิดเหตุนี่นะครับจังหวะนี้ก็เกิดอาการวูบหลับในนะครับก็เลยทำให้รถเนี่ยเสียหลักตกร่องกลางถนนพลิกแพลงตะแคงข้างอย่างที่เห็นนี้
ไม่ได้ไปฉีดยาเลยลูก ครบวัคซีนแล้วเนี่ย เอาเข้า
นี่นะฮะ
หมด
ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ขน ล่วงไปทั่วน่ะ อยู่ตรงไหนก็ไม่หายกลัว
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นอุบัติเหตุเช่นเดียวกันแต่ว่าชนแล้วหนีนะฮะนี่เขาตามตัวกันอยู่
มาแล้วมาแล้ว นู่นมาแล้วเขาแบกมาแล้ว
เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมารถตู้เนี่ยไปเฉี่ยวชน
มันขี้ขาดไม่เข้าเรื่องนะพี่เดียว
กับรถจักรยานยนต์ของยายหลานคู่หนึ่งจนล้ม
ฮะ ไป เอาข้างนอกมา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 นี่เร็วมามามา
หลังจากนั้นเนี่ยคนขับรถตู้เนี่ย
มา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 เร็ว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 
ลงมาดู แล้วก็หนีนะ นี่มีภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
มด เดินตรงไหนก็ขน
จังหวะที่ รถตู้เนี่ยไปเฉี่ยวถูกรถจักรยานยนต์นะครับ
เอาไงดี
แล้วก็ล้มไปนะ
ไปหลบอยู่กลัวสิ
แล้วรถตู้ก็จอดนะครับ นี่นะครับคือ
ไปยัง
ที่ไหลทาง แล้วคนขับรถตู้เนี่ยก็ลงมาดูรถจักรยานยนต์ที่ล้มนี่ แต่มาดูสักพักหนึ่งก็รีบวิ่งกลับไปที่รถแล้วก็ขับรถหนีไปอย่างไวโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้ที่หน้าวัดประชานิมิตรอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานี่วิ่งกลับไปที่รถตู้ ทางตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับรถจักรยานยนต์ที่ล้มเนี่ยคนเจ็บ2คนชื่อนางบัวลำพูวงได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะและข้อมือด้านขวา
ไปยังพี่แดว
อีกรายเนี่ยเป็นหลานชายของคุณยายได้รับบาดเจ็บถลอกเล็กน้อยจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถทั้งสองคันเนี่ยขับขี่ตามกันมา ก่อนที่จะมีรถด้านหน้าเลี้ยวเข้าวัดทำให้รถจักรยานยนต์และรถตู้เบี่ยงออกด้านขวารถตู้เห็นว่ามีรถขับมาด้านขวาด้วยความเร็วจึงตัดสินใจหักกลับมาเลนซ้ายก็เลยเฉี่ยวรถจักรยานยนต์อย่างที่เห็นในภาพนี้ โดยหลังเกิดเหตุนั้นรถตู้ หนีไปไหนก็ไม่ทราบทางตำรวจก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับอันนี้ความเดือดร้อนเนี่ยของคนที่มีบ้านเนี่ยอยู่ใกล้น้ำแล้วปรากฏว่ามีแก๊งเจ็ตสกีกว่า 20 ลำนี่นะครับ ไปขี่ซิ่งกันโดยไม่สนใจว่าจะรบกวนชาวบ้านหรือไม่ก็เวลาซิ่งเนี่ยแรงกระเพื่อมของน้ำมันก็
ไปยัง ไปยังลูก ฮะ ไหนพี่เทวไปดูสิ
จนกระทั่งกระทบเข้าตัวบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายนะครับในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปนี้นะครับจากคนที่บ้านเนี่ยอยู่ริมน้ำได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่ากลุ่มเจ็ตสกีเนี่ยมาเป็นกลุ่มนะ
อีตัวแสบ
อยู่ที่หน้าโรงเจเกาะลอยและเกาะวัดช่องลมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขาไปยัง หืม มามามารัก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 
เดี๋ยวไปดูช่วงนี้หน่อยฮะในคลิปนี้ครับ
โอ้โอ้ โอ้พี่เทวกลัวครับอืม เนะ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 